กลับบ้านเก่ามาเอาถุงมือ RG ครับแบรนด์ระดับโลก ว้าว อ้าว นี่สามรุ่น สามรุ่น มาแล้วนะ ตัวนี้คือ Astro Model นะครับ นะครับเปิดตลาดเมืองไทย สองพันเก้าร้อย แต่ว่าปล่อยล็อตนี้รุ่นรุ่นนี้เนี่ยหนึ่งร้อยคู่แค่ สองสองเก้าเก้า เป็นรุ่น Blackout นะครับ ตัวนี้ปล่อยที่ หนึ่งหกเก้าเก้า ตัวนี้เป็นรุ่นสองรุ่นซามูไรนะครับ สองสองเก้าเก้า เหมือนกันตัวท็อปเลยตัวนี้สามคู่นะครับสามคู่เนี่ย เป็นสามรุ่นนะครับ รุ่นละ หนึ่งร้อยคู่ในราคานี้นะครับ ตัวท็อปเลย Astro Model สองสองเก้าเก้า ปล่อยราคานี้นะครับ ตัวที่สอง ก็คือตัวซามูไรสองสองเก้าเก้า ตัวที่สามคือ Blackout นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ รุ่นละร้อยคู่ตกแล้วสามร้อยคู่ครับ